ไส้กรอกญี่ปุ่นเจ้า ซื้อมาซิมดูเนาะ ว่าจะอร่อยก็ มันเป็นบางยี่ห้อเจ้า ถุงหนึ่งจะมีห้าสิ้น ทอดครึ่งหนึ่งเนาะ ใส่น้ำมันน้อยๆความจริงแบบใส่ก็ได้ แต่ใส่แค่น้อยนะเจ้า ซื้อมาชิมดูว่ายี่ห้อนี่จะอร่อยก็ ก็คงจะอร่อยอยู่ก็หาเนาะ สิบสิ้น ขายสามร้อยกว่าบาทบ้านเฮาอะเจ้า หนึ่งพันป่ายน้อยหนึ่งเนาะ พันกว่าเยน เฮาซื้อมาทำกินคนเดียวแบบนี้มันจะได้ถูก เวลาเปิ่นทำขายซุกกับเจ้ามันจะแพง กับข้าวซุกกันนะ ถ้าบาเนยหรือว่าแต่ว่าป้าดาวจะมาซื้อเจ้ากับข้าวซุกเจ้า จะได้ตังค์นี่กะแพง แล้วก็พอกินนี่กะ ไม่พอกิน ซื้อซื้อซื้อมาทำเอาเองเจ้า ได้เยอะ แล้วก็ถูกด้วย ต้องค่อยๆเจ้ากว่ามันมาสุกในเนาะ หอมหอมเจ้า <laughs> มันก็ว่าล่างหอมแล้วก็ อีกอะ งอเนาะ <laughs> งององอ ซื้อมาทำกันดูเนาะ ของบ้านเฮาก็เยอะเจ้า <coughs> ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า โอ้ อร่อย ออกเผ็ดเจ้า มีรสเผ็ดเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ